สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง smart Go วันนี้มีมีธุรกิจมานำเสนอนะคะ ธุรกิจดรอปริช ดรอปริชคืออะไร เป็นสตาร์ทอัพที่รวมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพ ความงามเข้ามาอยู่ในแอป เพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหาเพื่อนสมาชิกที่อยากทำธุรกิจออนไลน์ แต่ยังขาดความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ และไม่มีทุนในการสต็อก สินค้าทีละเยอะๆ และ แต่สามารถรับ กำไรขายปลีกสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดรอปริชนะคะ มีรวมสินค้าผลิตภัณฑ์เสริมความงามให้กับท่านผู้ชมได้ซื้อในราคาที่ถูกนะคะ และเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าบริษัทนี้จะมีการหลอกลวงเราไหม เพราะบริษัทถูกต้องตามกฎหมายทุกประการค่ะ ถ้าใครอยากสมัครต้องสมัครที่ลิงก์นะคะ ที่ลิงก์ที่ บี โอ ส่งให้นะคะ แอปดรอปริชจะเข้าในเว็บก่อนนะคะ แล้วค่อยจะมาเข้าเป็นแอปเหมือนแอปสั่งของนะคะ รอสักครู่นะคะ ทุกคนเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ บี้เป็นสมัครครั้งแรกยังเป็น customer นะคะ เป็นลูกค้า เพราะว่าบี้สมัครตั้งแต่เดือนหกแล้ว บี้ยังไม่ได้อัปเกรดเป็น เซลแมน แล้วก็เป็น บี โอ นะคะ บี้ยังยังเป็นลูกค้าอยู่นะคะ customer นะคะ เป็นลูกค้าในการช็อปสินค้าในนี้ได้ และยังสามารถ ดู คนที่คุณรับ MacBook Air นะคะ วันนี้บี้จะ มา อัพ เป็น นักธุรกิจของ ดรอปริช นะคะ นี่นะคะบี้สมัครมาเป็น Customer ยังเป็นลูกค้าอยู่ เราจะอัปเกรดเป็น บี โอ นะคะ นี่นะคะ กดตรงนี้นะ ไปสั่งซื้อสินค้ากันได้เลย เพราะว่า บี้จะเอาแบบทางลัดสุดๆนะคะ เพราะถ้าเราเป็นลูกค้าแล้วเราต้องสมัครเป็นเซลแมน แต่เซลแมนน่ะขายของคนเดียว ถ้าเป็น บี โอ หรือ ซี อี โอ เนี่ย จะมีลูกทีมมีคนช่วยขาย มีสินค้า และมีโปรแนะนำนะคะ นี่นะคะตามนี้นะคะ ที่บริษัท
ตั้งโปรโมชั่นให้นะคะ บัลโลเซ่สามกอง
แถมอีกสามกล่อง
บี โอ นะคะ ที่ขึ้นว่า บี โอ นี่คือเราสามารถทำธุรกิจได้ ช่วงนี้นะคะ ทำ อ่า สมัครเป็น บี โอ ทำรายได้คูณสองนะคะ ในราคา
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท
สั่งซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นนะคะ ได้เป็นนักธุรกิจนะคะ ตัวที่ว่า ยี่สิบห้าสิบ
ลุ้นรับ MacBook Air iPad Pro และทองและของรางวัลอีกมากมายมูลค่า เจ็ดแสน บาท
ดูนี่นะคะ หน้านี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่มาหาราคา บาโลเซ่ก่อน พี่จะกิน อ่า คอลลาเจนนะคะ เป็น softgel นะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บาโลเซ่นี่นะคะ บี โอ นะคะ สามารถอัปเกรดได้ นี่นะคะ บาโลเซ่หนึ่งกล่อง เดี๋ยวพี่จะสั่งตัวนี้นะ นี่นะคะทุกคนถ้า อ่า คนที่สมัครจากลิงก์นะคะ ได้เข้ามาบริษัทหน้าเว็บบริษัทดรอปริชนะคะ มันจะมีสินค้าชุดทดลองเราแค่จ่ายค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ เราจะเอากี่ชิ้นก็ได้ มันมีวิตาดีบำรุงสายตาแล้วก็ไฟเบอร์นะคะ คอนฟิเดนซ์ก็คืออันนี้หมดสต็อกแล้ว แล้วก็เจลลี่สองซองนะคะ อันนี้ ห้าสิบสี่ บาทค่าส่งนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ถ้าเราสมัครเป็น บี โอ เนี่ย เราจะได้กำไร ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้านะคะ นี่นะคะ บีจะไล่ให้ดูว่าสินค้าเขาทางบริษัทจัดโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ อ่า สองหลอด หกร้อยสิบ บาท เนี่ยค่ะ โปรโมชั่น ห้าสิบ หลอด แล้วเราจะสั่งซื้อเนี่ย ได้กำไรเยอะค่ะ เดี๋ยวบีขออัปเกรด อ่า เป็น บี โอ ก่อนนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่สินค้าจากทางบริษัทดรอปริชนะคะ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องไปส่งของ อ่า ไม่ต้องลงทุนซื้อของมาสต็อกไว้นะคะ ขายของเราแค่ส่งลิงก์ช่วงนี้ส่งลิงก์ไปก่อนแล้ว อีกเดือนประมาณกลางเดือนหน้าจะได้เป็นแอปดรอปริชนะคะ สามารถสั่งซื้อในแอปได้ตัวนี้ สั่งซื้อในเว็บก่อนนะคะ เพราะแอปยังไม่เสร็จ โอเค ดรจิวก็สามารถซื้อได้ค่ะในนี้ นี่นะคะ สินค้าเยอะมากค่ะ มีลิปสติกด้วย มีสินค้าที่แบรนด์ชั้นนำด้วยนะคะ โอเค นี่นะคะหมดแล้ว เดี๋ยวบี้จะ ไปสั่ง บัลโลเซ่นะคะ ลองมาทานดูว่าผิวจะใสจะขาวไหม ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาปลีก มันมีราคาตัวแทนด้วย เราจะ อ่า ซี อี โอ กับ บี โอ เนี่ย เราจะ ได้ ราคา ที่ติดมากับบริษัทเลยนะคะ ราคาส่งที่ติดกับบริษัทเลย อ่ะเดี๋ยวบี้ขออัปเกรดก่อนนะคะ ลงทุนแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถเป็น บี โอ
รับรายได้ได้นะคะ สั่งซื้อสินค้ากดติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ
อ่ะเลื่อนให้สุด ขั้นต่อไป แล้วก็ใส่ที่อยู่เบอร์โทรกรอกข้อมูลสินค้าที่เรารับสินค้าให้ถูกต้องนะคะ ห้ามกรอกผิดนะคะที่อยู่รับ บี้ขอ กรอกแป๊บอ่ะบี้กรอกข้อมูลครบแล้วนะคะทุกคน ไปขั้นต่อไปค่ะ เราจะเลือกการชำระเงิน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ หรือบัตรเครดิต อ่ะอะไรก็ได้นะคะ บีจะเรียก คิว อาร์ Code นะคะ ขั้นต่อไป อืมมีแวตด้วย เพราะว่าเขาบวกแวตไปนะคะ เดี๋ยวนะ ค่ะทุกคนใส่ที่อยู่ให้ครบนะคะ แล้วตรวจสอบ อ่าที่เราสั่งนะคะว่ามันถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเอยกดสั่งซื้อสินค้าเลยนะคะ เราอัพเป็น บี โอ วันนี้ เราต้องทำให้ได้นะคะ เพื่อเงินแสน เงินล้านของเรา หนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะคะ บวกแวตบวกค่าส่ง อ่าบันทึกสำเร็จแล้ว เราดาวน์โหลดหรือว่า แคปก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะ มันให้เวลาเรานะ เดี๋ยวบี้ขอค่ะ เราเข้าแอปเสร็จเรามาเรียก อ่าไปที่จ่ายบิลนะคะ แล้วไปยังชื่อ ตามนี้นะคะนะร้านค้าเขาเขียนจะว่า ดรอปริช นะคะ ราคาตามที่เราได้เลย อ่ะ บันทึกเพื่อจำหน่อย อ่า ดรอป อัพ บี โอ อ่ะ ง่ายๆ เตือน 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 โอเค มันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้นะคะ ดรอปริชนะคะเอาเลยไม่มีค่าธรรมเนียม โอเค อ่าเราเข้ามาหน้าที่เราสั่งแล้วนะคะ เราก็กลับสู่ หน้าหลักนะคะ ย้อนกลับสู่หน้าหลัก นี่นะคะ เอ๊เป็น บี โอ เรียบร้อยประมาณห้านาทีนะคะ
ประมาณ
ห้าหรือสิบนาที ถ้าเราจ่ายเงินไปเราอัพเป็น บี โอ เลย นี่นะคะ เดี๋ยวบี้จะขายสินค้าหรือว่าแนะนำตัวแทนได้นะคะ คนนี้วันนี้บี้เป็น บี โอ แล้ว รายได้ของฉันยังไม่มีนะ คนเอาสามารถลิงก์สมัครของบี้ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวบี้จะคัดลอกและไปวางให้ ถ้าใครสนใจมาสมัครได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราต้องตรวจสอบ สามารถเช็คได้จะส่งแล้ว สินค้าเราถึงไหนแล้ว สามารถตรวจสอบนะคะทุกคน เราชำระแล้วเราต้องไปดูจัดส่งแล้วหนึ่ง รหัสออเดอร์นะคะ รอรหัสพัสดุ อ่า ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่อยมาดูนะคะ เราเข้า B อ่า เว็บดรอปริชทุกวันอยู่แล้ว บางทีเราเข้ามาเช็คสินค้าหรือมาเช็ครายได้ แต่ละคนนะคะ โอเค บี้เป็น บี โอ แล้ว
บี้จะมา
แก้ไขข้อมูลนะคะ เดี๋ยวดูบี้ดูข้อมูลส่วนตัวก่อน เราสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้กลุ่ม Facebook เพื่อเรียนรู้นะคะ ให้เรากรอกบัตรประชาชนเข้าไปนะคะ กรอก ไอ ดี รายชื่อ Facebook อะไรอ่ะ อืม ตามนี้เนี่ย อันนี้ข้อมูลบัตรประชาชน เราต้องสแกนบัตรประชาชนนะคะ สร้างรูปโปรไฟล์เราก็สร้างแล้ว บัญชีธนาคารเรายังไม่ได้เลือกนะคะ เดี๋ยวบี้จะมา บอกเรื่องการอัพรูปข้อมูลส่วนตัวอะไรทุกอย่าง แล้วค่อยนี่นะคะ ตามนี้นะคะ ใส่ เลขบัญชีให้ถูกต้องนะคะ เพื่อจะ ทางบริษัท เวลาเราถอนเงินออกจากแอปนะคะ สามารถถอนได้ แบบเรียลไทม์นะคะ ถอนได้ทุกวันเลย ถ้า คนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวบี้จะลงลิงก์ไว้ให้ใต้ด้านล่างคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจหารายได้เพิ่ม ทักแชทมาถามก่อนได้นะคะ เดี๋ยวบี้จะตอบให้ทุกอย่างเลย และบี้จะอัดคลิปลง ให้รู้ความเคลื่อนไหวว่า บริษัทดรอปริชเนี่ยเขาสามารถให้เรามีเงินได้ไหม ในการขายสินค้า การแนะนำเพื่อนมาร่วมขายสินค้า และ สินค้านี้กำไรมากสุดนะคะ กำไรเยอะเพราะว่าอันนี้ไม่ต้องสต็อก ทางบริษัทเขาจะส่ง เขาจะแพ็คของ เขาจะทำอะไรให้เราเรียบร้อยเราแค่ เอาลิงก์ไปให้คนอื่นมาสมัคร ถึงจะถึงถ้าเขาอยากซื้อของแต่เรา ไม่ได้แต่เราไม่ได้เป็นคนสั่งของให้เขานะ ถ้าเป็นเซลแมนเราสั่งของให้เขาได้ แต่ถ้าเป็น บี โอ เนี่ย เราจะส่งลิงก์ให้เขาแล้ว ให้เขาไปเลือกเอาเองว่าเขาจะเป็น เซลแมนหรือเขาจะเป็นแค่ลูกค้าซื้อสินค้าเราเฉยๆ หรือว่าจะเป็น บี โอ เพื่อทำธุรกิจกับเรานะคะ อ่ะ แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน